เรื่องการติดนี่ เป็นอาชีพแล้ว เพราะมันนับครั้งมาไก่ทั่วนะโม่แดกมันขี้ยอกผมไม่ใช่ นายเจ๋งคนหนึ่งนี่ชอบยอกผม ว่าติดหมากเฮ็ดผมติดไม่ใช่หมากนี่ครับ นับครั้งมาไก่ทวน มันกี่ยศแล้ว แล้วก็ เจ้าว่าถ้าผู้ตำปราบันเราว่าว่างนี่แบ่งร่างกันแต่วิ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 อยู่ข้างมุกหลัง ถ้าตบเปรียเขาวันนั้นก็ร่างเหรอ แต่ว่า เหตุผลมีอยู่เพราะต้องการประชาธิปไตยมาให้ประชาชน แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติมารวมในงานของคุณแม่ของจตุพร พรหมพันธุ์ ในนามของ คนเสื้อแดงทั่วประเทศ ขอขอบคุณท่านทั้งหลาย ที่มีน้ำใจให้กับพวกเรา และเห็นใจในหน้าที่การงานที่พวกเราทำ ซึ่งกำลังทุกใส่รายไปที่อยู่ทุกเวลานาที แต่เราถือว่าความจริงคือความจริง และในที่สุดความจริงจะปรากฏ โดยเวลาไหนเท่านั้นเองขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ทนฟัง
ก็คือภูมิใจที่เดินเข้ามาในเต็นท์และก็เห็นผีเห็นนองเห็นบุคคลทั้งหลายที่ปรารถนาดีกับครอบครัวของคุณแม่นวมบัวแก้วมารวมกันในคืนนี้ หลายคนยังก้วยใจไปเลยครับว่า เป็นนักการเมืองเป็นซ่อซ่อเป็นรัฐมนตรี แล้วปรากฏว่าว่างเว้นภารกิจมาแล้วหลายเดือนแขปีแหละ ตอนนี้ทำอะไรอยู่มั่ง ห่านการมีทำไม ผมก็ บอกไอ้ทุกคนบ่ายใจไอ้ครับ ไม่ห่านทำ กับ ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ จัดรายการทีวี ศึกษาหาความรู้พบปะเพื่อนฝูงกันไปตามประสา บางคนก็ให้ข้อคิดว่าถ้าพันนีห้าได้ทำเสียดีว่า เพื่อว่าให้เวลาช่วงนี้มันเป็นเวลาที่มีคุณค่ามากขึ้นไปเลยผมก็คิดครับ สมัยเด็กไม่เคยบวชเณรครั้งนึง ยังไม่เคยบวชพระ นี่ก็นึกในใจเหมือนกันว่าลงมาบ้าน เฮ้ยว่าอีเล่เล่อีบวชเสปลานี่ดี ก็คิดอ่านว่าถ้าตีบวช ก็ตั้งใจว่าอีเดินตามรมธรรม ศึกษาวัดปฏิบัติที่สง่างาม ของฐานพุทธทาส แต่พอเฮิดไปแล่ทุกฐานพุทธเถือกกระเดียวก่อน คิดว่าข้อเวลาพิจารณาสักครู่ก่อน ที่นี่ ฌาปนกิจศพหรือเข้าพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณแม่นวมเสร็จกลับกรุงเทพที่ไปบวชกรุงเทพก็ไม่ไกลบ่ายใจวังนี้ผุดไตสราดอนเลย ไม่ทราบอีไปกันถึงไหน เพราะฉะนั้นโครงการนี้ มีจิตศรัทธาแต่คงจะข้อเวลาเอาไว้ก่อนนะครับ พรรคพวกชวนลาวัฒปนันมาให้ได้ทำบ้านเราว่าพอได้เป็นเงินเป็นทองเป็นค่าใช้จ่ายเป็นรายได้ จับแรกกะกิดใจโครงว่าเฮ้ ปลูกยางกันว่าเรา ผมก็บอกว่า ไอ้แรกโลรอยว่ามันก็น่าปลูก แต่ทุกวันนี้โล3 โลรอยเสี่ยงหวา แต่ก็ไม่พลื้อกับสาบข้าวว่ารัฐบาลฐานก็พยายามช่วยพยายามจะมีมาตรการมีนโยบาย อนุมัติงบมา 6,000 ล้านแรกในโครงการมูลภัณฑ์กันชน ตอนนี้ถามว่าโครงการมูลภัณฑ์กันชนได้พ้นพันพรือมั่งก็สรุปว่าคงจะได้พ้นพอสมควร เพราะว่าตั้งแต่มีโครงการมูลภัณฑ์กันชนนี้รถพี่น้องชาวสวนยางไม่ชนกันเลยเพราะว่าบริษัทมาเอาไปวายเสียมากแหละ แล้วก็เพิ่งอนุมัติมา 6,000 ล้านที่ซ่อง เพื่อดำเนินโครงการต่อไป เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับพี่น้องและผมมาเนี่ยผมก็ไม่ได้สนทนาในวาระการเมืองอย่าออกใจผม แต่ผมสนทนาโดยความห่วงใยจริงๆและผมปรารถนาจะเห็นรัฐบาลเห็นกลไกรัฐ ได้แรงแก้ปัญหาได้แรงช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางชาวสวนปาล์มที่เขาเดือดร้อนเพราะเดือดร้อนจริงครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าทำว่าเดือดร้อน หรือไม่ใช่ว่าแกล้ง ว่ารายได้น้อยไม่ใช่ครับพี่น้องเขาเจ็บปวดพี่น้องเขาลำบาก ผมเอง ในขณะที่ทำหน้าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ก็ได้มีโอกาส รับผิดชอบกิจการเรื่องยางพาราขณะนั้น เราประกาศนโยบาย รับซื้อยางพาราผ่านสถาบันเกษตรกร โลหนึ่งร้อยหนึ่ง ตอนที่ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร เรื่องนี้พี่น้องชาวสวนยางรู้ดีครับพี่น้องตัวแทนองค์กรสวนยางชาวสุราษฎร์ก็คงจะทราบประวัติได้ขึ้นไปทวงถาม ยอดเงินกับผมที่กรุงเทพอยู่2-3 ครั้งก็ได้ปฏิบัติให้ครบถ้วน ในระหว่างที่เรารับซื้อโลละร้อยเนี่ย ย่างข้าวมาในสต็อกผมกับประกาศ เดินทางไปถึงประเทศจีนนะครับไปประกาศกับกลุ่มบริษัทผู้รับซื้อที่จีน ว่าย่างที่ซื้อข้าวมานี่เราจะไม่ขาย แต่เราจะใช้ในประเทศให้หมด ผมมีทำนุ่น กับยางพารา อีทำสนามเด็กเล่นอีทำลู่หวิง อีทำ แผ่นรองรางรถไฟ อีทำเคลื่อนหรือว่าคันกันน้ำซึ่งเฉพาะเรื่องเคลื่อนหรือคันกันน้ำเนี่ย ตอนนั้นให้กรมชลประทาน ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมถึงความเป็นไปได้และความคุ้มค่าทนทาน ก็ยังดีใจว่า รัฐบาลปัจจุบันมาฐานก็ยังคงรักษาแนวทางนี้ แล้วประกาศจะเพิ่มปริมาณการใช้ยางในประเทศให้มากขึ้นเพราะยาง 100% เราใช้ในประเทศขณะนี้เพียง 14% ส่งออก 86% นั่นหมายความว่า เกษตรกรยางพาราในบ้านเราเนี่ยยังต้องพึ่งตลาดต่างประเทศเป็นด้านหลัก แล้วพอเราใช้ในประเทศได้หน่อยเนี่ยกลุ่มคนซื้อต่างประเทศเนี่ยพันธุ์พืชกับเขาแขกไส้ได้ครับ เพราะเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่ใช้ได้ผลิตมาเท่าใดก็ใช้อยู่แต่วันแหละพันธุ์พืชก็ต้องเอามาขายเราราคาเราจึงเสียเปรียบ ตอนนั้นพอดีมีการปรับครม.ผมเลยไม่ได้ทำนุ่นต่อจนเสร็จ แต่เอาเลยครับเป็นกำลังใจว่ารัฐบาลนี้กำลังผลักดันทำก็อยากจะเห็นให้มันปรากฏ ในขณะเดียวกันการจัดการระยะยาวเช่นการควบคุมปริมาณผลผลิต โดยการเชิญชวนให้เกษตรกรสวนยางมีทางเลือกในการเพาะปลูก หมายความว่าย่างแก่ ขอนเลว แทนที่ปลูกยางเหมือนเดิมแล้วมันหล่อนผลผลิตหมากราคากระตก ก็เพื่อเป็นลองไปปลูกไอ้อื่นกันมั่ง ผมก็ให้นโยบาย ว่าเวลานั้นเนี่ยถ้าพี่น้องขอนยาง ปกติสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือสกยเนี่ยครับเขาให้เงินชดเชยช่วยเหลือรายหนึ่งเมื่อนก ผมก็บอกว่าถ้าพี่น้องขอนแล้ว เปลี่ยนจากปลูกยางไปปลูกปาล์มเนี่ย เราบวกให้อีกหมื่น เป็น26,000ให้นโยบายแล้วก็มอบหมาย สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางนะครับไปศึกษาข้อกฎหมายระเบียบปฏิบัติรายละเอียดแล้วมารายงานในที่ประชุมบอร์ดแล้วผมอนุมัติเอง ตอนที่เป็นประธานบอร์ดคณะนี้ ก็ทราบว่าทางกระทรวงเกษตรยังประกาศเป็นอีกหนึ่งมาตรการ ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรอยู่ แม้ว่า ความสามารถสติปัญญาของคนความเชี่ยวชาญของคนมันไม่เท่ากัน แต่ผมเชื่อว่าถ้าความตั้งใจของคนมันมี แล้วช่วยกันจริงๆเนี่ย อนาคตสถานการณ์ราคายางพาราผมปรารถนาว่าจะเห็นมันดีขึ้น แล้วไม่ว่ารัฐบาลได้ทำขอให้ทำให้สำเร็จนี่ครับเพราะว่าคนที่ได้ประโยชน์คือชาวบ้าน รัฐบาลนี้ทำถ้าสำเร็จผมก็ต้องชื่นชม รัฐบาลไหนทำถ้าสำเร็จผมก็ต้องชื่นชมเพราะหน้าที่ของทุกรัฐบาลคือแก้ปัญหาให้กับประชาชน ผมเชื่อพนัก เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ขอเป็นกำลังใจครับพี่น้อง ส่วน เรื่องบ้านเรื่องเมืองเรื่องสถานการณ์เราคงไม่สนทนา กันในวาระนี้ครับพี่น้องครับเพราะว่าวาระนี้เป็นวาระกุศล วาระนี้เป็นวาระของความปรารถนาดี ของความอาลัยของการแสดงความรัก ความผูกพัน พี่น้องเห็นสถานการณ์ใดๆแล้วเขาบอกว่าเศรษฐกิจตกเขาบอกว่าสถานการณ์อะไรต่างๆมันติดขัดก็อย่าเพิ่งเอามาเครียดกันคืนนี้ ทราบเลยครับว่าพี่น้องหลายคนขาค่ายก็ลำบาก รายได้มันก็ตกใกล้พักใกล้ปลาต่างๆหากินยาก พี่น้องเครียดผมก็เครียดนี่ผมล้นแขเม็ดแหละ กับเครียดนี่แหละครับ แต่ว่า ทำพรื้แหละครับ คนเราเนี่ย เกิดมาแล้วเลือกเส้นทางเดินของชีวิตแล้ว หัวใจเนี่ยมันต้องใหญ่พอที่เดินหน้าเผชิญกับทุกอุปสรรค คนเราเนี่ย ไอ้ไรอ่อนแอหล่อมเลี้ยวได้แต่หัวใจหล่อมเลี้ยวไม่ได้ครับ พี่น้องสังเกตไหมครับเราไปงานศพรายงานเนี่ย สาเหตุเสียชีวิตคือหัวใจหล่อมเลี้ยว ตายครับ แต่ถ้าหัวใจยังไม่หล่อมเลี้ยวหัวใจยังเข้มแข็งเนี่ยโอกาสที่เราจะเดิน ไปถึงเป้าหมาย มันยังมี เขาบอกว่าชีวิตคนคนหนึ่งนะครับ ถ้าเรามีเป้าหมายใดๆก็ตามตราบเท่าที่ยังไม่สิ้นลมหายใจมันไม่มีใครหล่อมเลี้ยวครับมันมีแต่คนหล่อมเลิก ตราบใดที่เรายังไม่หล่อมเลิกเราก็ยังไม่หล่อมเลี้ยว เพราะเรายังเดินหน้าต่อไป ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับพี่น้องทุกคนทุกฐานนะครับ โดยเฉพาะอย่างหญิงข้อเป็นกำลังใจให้กับคุณจตุพรพรหมพันธ์ แล้วก็ ลูกหลาน ครอบครัว วงว่านว่านเครือของคุณแม่นวมบัวแก้ว ที่วันนี้มีญาติมีมิตรมีผู้ปรารถนาดี มารวมงานกันอุ่นหน้าฟ้าขัง ผมทราบว่าคืนก่อนๆผู้ลักผู้ใหญ่อดีตนายกชวลิตก็มา รัฐมนตรีจาตุรนต์ รัฐมนตรีไล่ต่อไล่คน ก็มา นี่ถือเป็นพ้นคุณงามความดีของคุณแม่นวม นี่ถือเป็นบุญบารมี ของคุณแม่นวม ที่ ในวันที่จากไป ยังมีคนเอาหัวใจมาให้ ยังมีคนเอาความรักความผูกพันความอาลัย มาให้ เนืองแน่น อุ่นหน้าฟ้าขัง จนถึงวันนี้ ผมเองเพิ่งได้มาคืนนี้เป็นคืนแรกครับเนื่องจากว่า พอคุณจตุพร ต้องมาปฏิบัติ ภารกิจอยู่ที่นี่ตั้งแต่วันแรกของการจัดงาน ผมก็ต้องเฝ้าอยู่แค่นู้ เพื่อว่าเขาเรียกใครไปปรับทัศนคติผมได้ไปก่อนไม่งั้นเขาเดี๋ยวตามหาอยู่ เพราะว่าต้องแบ่งหน้าที่กันทำ แล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างที่ผมบอกครับถ้าหัวใจตั้งมั่นหัวใจเข้มแข็งเราก็จะผ่านมันไปได้ กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับกราบขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกคนทุกฐาน แล้วก็ไอ้พี่ๆน้องๆใบใจครับต่อเดียวผมยืนยันเป่าไม้ ผมเดินพงเข้าไปที่เต็นท์กินข้าวแน่นอนแล้วผมกินเด็ดขาด เจ้าภาพก็ไม่ต้องแค้นครับ แล้วถ้าเจ้าภาพไม่ชวนเสียใจกันแล้วคืนนี้ กินแน่ครับ ทีนี้เวลาเดินผ่านใต้ทุ่นบ้านผ่านโทษใต้ทุ่นวัดผ่าน เต็นไปกินข้าวถ้าพี่น้องเจ้าหน้าซ่านเจ้าแก่นี้เอ็นผมเดินเชียกตักใต้กันได้จับได้ย่ำได้ครับ ยิ้มกันได้บายใจกันนี่ เราคนบ้านเราครับ เรามันประชาชนด้วยกันเราคนต้องรักกันครับบ้านเมืองต่อเจริญได้ประชาชนต้องรักกัน เพราะฉะนั้นนะพี่น้องได้บายใจ บางคนพอผมแรง คนกว้างกับบางตีหัวมั่งตบมือมั่ง บางคนเอาซอกท่องพุ่งเปือนอย่าตบมือให้ไม่ใช่ของเราไอ้ตัวนี้ ไม่ใช่ของเรา ของเราพันอื่นรู้ อายาเดี๋ยวคิดพันนั้นนะครับพี่น้อง ประชาชนเป็นข้องกันและกัน ในนามเจ้าของอำนาจอธิปไตย ในนาม คนที่รวมกันเป็นเจ้าของประเทศ และก็รวมกันรับผิดชอบต่อประเทศนี้เถาๆกัน หายบายใจครับนะ บางคนว่าหายว่างไป คงใจนี่ ไหวยิ้มมั่งเวลามันแล่งกันเดียวมันห้าว่าเราโม่เดียวกัน ผมไม่จะเกี้ยวนี่ครับ เคยผักน้อยเคยเลือกเคยซี่น้อย ไม่ใช่ใช่ทีหรอก มันเอาแต่ว่า ซี่ของประเทศเนี่ย คือความสามัคคีของประชาชน คือความปรารถนาดีต่อกันของประชาชน ผมว่าซี่นั้นแหละครับ ทำให้บ้านเมืองเดินหน้าได้
จตุพร พรหมพันธุ์และ